มาสายทำไงดี ทำเป็นเนียนดิ
ผนังไม่เรียบเลยครับ ปัญหามันคงอยู่ที่
ปูนผิดสเปคครับหัวหน้า มันก็เลยทำให้ผนังไม่เรียบเนียน
ไม่เนียน
ทุกอย่างทำให้มันเนียนขึ้นได้เพราะว่าเราสามารถที่จะ
ไม่เนียน
ครับผมเชื่อมั่นกับหัวหน้าวัน
ไม่เนียน
คุณน่ะไม่เนียน
ผม คือ แต่ผมคิดว่าผม
ไม่เนียน
วันหลังจะไม่มาสายแล้วครับหัวหน้าครับ
เอาเวลาไปคิดหาคอนโดใกล้ออฟฟิศดีกว่า ธนาพัฒน์วิภาวดี ใกล้ จอง 27-28 ตุลาคมนี้ 02 618 8999
With all these lonely days, just one of them has to be filled with a night of you. Don't know much longer I can take this. I guess forever will do. I guess forever will do. I just read all these letters from you, and I know everyone by heart. Last night in my dream, you found the key to my heart.